แนะนำ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า กระบะดีไซน์ใหม่แกร่งล้ำเทคโนโลยีครบ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK AutoGarage วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายนิสสัน นั่นคือ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า กระบะที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย ทั้งในชีวิตประจำวันการเดินทางไกลและการลุยแบบออฟโรดเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่หลายคนเฝ้ารอ เพราะคราวนี้ Navara มาในโฉมที่ทันสมัยพร้อมเทคโนโลยีที่จัดเต็มยิ่งขึ้นกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งแต่เสริมความทันสมัยเข้าไปอีกขั้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่แบบ V-Motion ขนาดใหญ่ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมกันชนหน้าทรงบึกบึนเพิ่มความดุดัน เส้นสายรอบคันถูกปรับให้มีความไหลลื่นแต่ยังคงความแข็งแรงในแบบกระบะพันแกร่ง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น มาดูในส่วนของภายในห้องโดยสาร Navara สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้หรูหราและใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ทันสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด เก้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เพิ่มความสะดวกในการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีเบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมเสียงและความเร็ว ภายในยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และมีช่องเสียบ ยู เอส บี หลายตำแหน่งทั้งด้านหน้าและหลัง ขุมพลังของ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสาม ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สามารถปรับได้ตามสภาพถนน รองรับทั้งการใช้งานในเมืองขับทางไกลหรือทางลูกรังที่ท้าทาย ระบบกันสะเทือนหลังแบบ ห้า ลิงก์ที่มาพร้อมคอยล์สปริงให้ความนุ่มนวลมากขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงล่างแบบแหนบแบบเดิม ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้ต้องเดินทางไกลหรือเจอถนนขรุขระ ซึ่งเป็นจุดแข็งของ Navara รุ่นนี้ที่เน้นความนุ่มนวลแต่ยังมั่นคงในทุกสถานการณ์ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยก็จัดเต็ม มีทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตากล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์ช่วยจอดระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมไปถึงถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจในทุกเส้นทาง Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมฟีเจอร์ที่รองรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน เช่นพื้นที่กระบะท้ายที่มีขนาดใหญ่ สามารถบรรทุกของได้เต็มที่มีช่องเสียบไฟในกระบะท้ายเหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้านอกสถานที่ สำหรับราคาจำหน่ายของ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่จากข้อมูลเบื้องต้นคาดว่ารุ่นเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท และรุ่นท็อปอาจสูงถึงราว หนึ่งล้านสองแสน บาท ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ต่างๆที่แต่ละรุ่นมาพร้อมกัน นอกจากนี้นิสสันยังเตรียมแคมเปญเปิดตัวพร้อมข้อเสนอพิเศษ เช่นฟรีค่าแรงเช็คระยะนาน ห้า ปีดอกเบี้ยพิเศษ หรือประกันภัยชั้นหนึ่งเพื่อให้ผู้ที่สนใจสามารถตัดสินใจเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น โดยรวมแล้ว Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นรถกระบะที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์ความสบายเทคโนโลยีและความปลอดภัยเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ ใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ตอบโจทย์ทุกด้าน นี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด และนี่ก็คือรีวิวเจาะลึก Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า จาก DK AutoGarage หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และข่าวสารจากวงการยานยนต์เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ